ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนกรมฝนหลวงห่วงหาประชาราษฎร์ตี้พะเยาเนอ <laughs> จะบอกฮือ
นี่คือลมใต้ปีกที่ช่วยประชาชน
ที่ช่วยประชาชน
ถิ่นพงไพรในป่าลำเนาฟ้านแห่งพะเยายังงามละเนอ
ฝนหลวง
เพื่อคนไทย
กรมฝนหลวงและการบินเกษตรสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยกกรมไปตั้งที่ริมกว้านพะเยาแนะนำวิธีการเรียกฝนจากฟ้าให้ตกลงมาสู่ดิน
เป็นโอกาสให้คนพะเยานักเรียนนักศึกษาอาสาฝนหลวงได้รับรู้เรื่องราวกรมฝนหลวงที่พระเจ้าอยู่รัชกาลที่ 9 ได้สร้างขึ้นมาได้พระราชดำริขึ้นมาเป็นกรมฝนหลวงและช่วยพี่น้อง เกษตรกรช่วยประชาชน คนบนพื้นที่
ทั้งหมดนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์เป็นแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงริเริ่มไว้
สิ่งที่ผมคาดหวังก็คือกรมฝนหลวงจะได้แสดงแสนยานุภาพตำราฝนหลวงสร้างสันทนาการให้กับพี่น้องคนพะเยามีความสุขระหว่างปีใหม่เขาจะได้มีความสุขทั้งได้วิชาการ ได้ความรู้ได้สาระและได้รับความบันเทิงด้วย
ฝนหลวงเธียเตอร์เป็นการฉายภาพยนตร์บ่งบอกถึงความเป็นมาในพระวิริยะอุตสาหะของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทำเพื่อคนไทยหลายคนชมแล้วถึงน้ำตาซึม
เด็กรุ่นใหม่ในห้องเรียนไม่มีเรียนเป็นโอกาสที่ผมอยากให้น้องๆเด็กนักเรียนชั้นประถมมัธยมได้เรียนรู้วันละ 200-300 คน 10 วันก็ปาไปหลายร้อยคนช่วงบ่ายก็เป็นประชาชนคนทั่วไปทุกคนก็จะได้ไปรับรู้เรียนรู้งานพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ดำริไว้
สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าฝนจากฟ้าคือฝนหลวงเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ท่านโดยแท้ขอรับ
หนังที่มีสาระต่อคนทั้งโลกคือหนังฝนหลวง
หนังฝนหลวง มาน้องมาพี่จะพาไปเมืองพะเยา เมืองนี้อยู่ในหุบเขา โอ้เมืองพะเยาสวยเด่นเย็นตา ข่าวดีๆกับพี่คำรณลองหาชมกันดูแล้วท่านจะรู้ว่าเบื้องหลังฝนหลวงมันยากยิ่งเพียงไรพะเยาเนอ <laughs> จะบอกฮือโอ้เมืองพะเยาสวยเด่นเย็นตา